ที่เราไปนั้นเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วย
เราต้องขอของดีของดีลุงเลี้ยงผีอยู่นะ
ที่สิ่งที่เราต้องเจอเออ ใช่เราปลุกเสกให้ นี่ นี่คนนี้ใช่ป่ะอันนี้ปลูกผักอันนี้ผักอยู่นี่เอ้ยต้องแช่น้ำมาหมดเลยต้องแช่ อ๋อเราใส่ผักลงไว้แช่ไว้ เออใส่เทลงไปเลยเทเท เทเออเทลงไปเลย นั่นแหละเท มาดูทำไมมาดูมาดูดูเศร้าๆอย่างนั้นไม่พูดไม่จามากมายเลย มันเยอะเกินนะแต่มันเสีย โอเค
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี เอฟ ซีลุงป้านาอาที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับผม
สวัสดีครับ
อยู่กับเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม วันนี้ผมกับใหญ่เข้ามาที่บ้านคนป่าบาลูอีกครั้งทุกคนนะแล้วก็
และตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านแล้วทุกคน
อยู่หน้าบ้านบาลูก็กำลังนั่งนั่งทำทำอะไรก็ไม่รู้อยู่
ถอนยนถอนยา
ถอนหญ้าเอ่ยทำอะไรเอ่ย
เขาดีใจมากที่มีพวกข้าวโพดกับฟักทองขึ้นทุกคนนะ
แต่ยังไม่จุดไฟนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจุดให้เขาเอง
เขาเพิ่งมาถึงเหมือนกันเนี่ยทุกคน
ใช่เขาเพิ่งมาถึงเรามาแบบ
ฮัลโหล
เป็นวันแรกที่แบบมาจังหวะตรงกันมากโบบามาก
ใช่ครับผม
วันนี้มี
เป็นเมล็ดผักบุ้งใช่ป่ะอ่า
เนี่ย
ที่ พี เอฟ ซี ส่งมานะเยอะมากพี่พี่
จะปลูกเป็นอ่าในในแปลงผักที่มีข้าวโพดกับฟักทองปลูกปลูกปนกันไปเลย
ใช่เพิ่มเข้าไปอีก เพราะผักบุ้งได้กินผลไวมากครับมันขึ้นแล้วโตไวมากเลย
ใช่ แล้วก็ผมมีโปรเจกต์ผมดูอ่านคอมเมนต์มานะทุกคนนะก็คือจะทำ แก้วน้ำให้คนป่าแล้วก็พวกเราด้วยคนละใบส่วนตัวแต่เอาไว้นี่แหละไม่เอากลับบ้านหรอก
ใช่ ก็ เราพยายามแบบจะอ่านคอมเมนต์แล้วก็พี่ๆทุกคนที่แนะนำมาสิ่งดีๆนะเช่นแก้วน้ำทำนู่นทำนี่เราก็พยายามจะทำแต่ว่า
อืม ถึงทำไม่ทุกคอมเมนต์แต่ก็ขอบคุณที่ยัง
ใช่ แนะนำมา
แนะนำเรามาสิ่งดีให้เราได้เห็นได้อ่านนะคนนะ
ใช่ครับผมแล้วก็เมื่อวานทำป้ายไปแล้วทุกคน
ใช่
เมื่อวานผมมานะเล็กไม่ได้มาผมมามารู้คือแบบไม่ยอมมาที่จะไม่มีบ้านหน้าบ้านทุกคนคือเขาอยากให้เรารู้ว่าเป็นบ้านเขานะเป็นบ้านของคนป่านะ
อยากให้ดูจะบอกว่าแก้ไขไปเราโดยที่ใช้ความคิดของบาลูเอง
ใช่ ไปทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่ทุกคนนะฝากกดติดตามเพจ
ไป
Facebook YouTube พี่แฝด V สอง ให้เราสองคนด้วยทุกคนนะพร้อมเราไปกันเลยไปพกจอบมาพร้อมมาเพื่อจะ พรวนดิน
นี่ครับผมเดี๋ยวจะให้ดูว่าป้ายเปลี่ยนไปแล้ว
ให้บาลูช่วย ดู ไอเดียโคตรดีบอกให้ คือไม่คิดว่าเขาจะจะให้เราทำไมก็บอกไม้ไผ่อย่างเงี้ยแล้วก็แล้วพอดีเมจิกก็มี
มีชื่อลาซูด้วยใช่ไหม ลาซู ก็ ไม่ต้องใช้
กลมกลืนขึ้นเยอะนะ
ไม่ต้องใช้ อุปกรณ์ของเราแล้วป้ายเราแล้ว บาลู
ถ้าไหนพังก็เปลี่ยนป้ายใหม่
พาไม้ไผ่ เขียน
คือเก่งอะเอาง่ายๆ
เขียนชื่อบ้านเลย ก็คือเป็นไอเดียที่ดีเลยก็คือแบบเป็นธรรมชาติไปเลย
นี่บาลู บาลูกินข้าวยัง
บาลูบาลู
ไปครับไปครับ
นี่ครับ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  กินข้าวยัง
ยัง
กินจากถ้ำมาเหรอ กินถ้ำกินจากถ้ำมาแล้วทุกคนนะ
บาลูแล้วลาซูอ่ะ ไม่มาเหรอ
เราซูนี่ติดเพื่อนมากทุกคนนะ
แต่ตรงนี้ใส่ไม่ค่อยดีนะรู้สึกว่าจะเริ่มดื้อรั้นกันทุกวันแล้ว
ครับ อืม
ซึ่งเขาชอบนะเขาอยากให้เทียนอยู่อย่างนี้หรือเปล่า
โอเคทุกคน มารู้กวาดบ้านยังกวาดนะแต่ใบไม้มันร่วงนะ
ลมพัดนะลมพัดแรง
นี่ข้าวโพด
ไปดูวันนี้ผมมีอะไรที่มาดูช่วยหน่อย
ข้าวโพดฟักทอง เริ่มโตแล้วถอนหญ้านิดนึง
มาดูก่อไฟก่อนดีกว่าไหมกันยุงหน่อย
จุดไฟก่อนดีกว่าเดี๋ยวยุงกัด
มาดูก่อไฟดีกว่า
ฟักทองอุ้ยนอนกินว่ะทุกคนแก้ไขยังไงเนี่ย อืมนอนกิน แต่ก็ไม่ทุกต้นนะ
พี่แจก
ฮะ ตัวจะนอนกินนะใบบางต้นอ่ะ
ใช่เพราะเราเราไม่ใช้สารเคมีไงไม่ใช่ยาฆ่าแมลงอะไรทุกอย่างไง
อืมแล้วจะจุดไฟก่อนนะ ไม่รู้เดี๋ยวผมจะจุดไฟให้บาลูกันนะเดี๋ยวยุงกัดนะ มา
มารู้ด้วยทำไม้ไผ่นั่นมากันแล้วนะแห้งๆ
นี่ลมไม่ค่อยพัดเหมือนวันก่อนนะอืมลมนิ่งมากทุกคน
โอเคพี่ เอฟ ซี หลายคนนะที่เป็นห่วงเรื่องของการบุกรุกป่าอย่างเงี้ยทุกคนเราจะบอกว่าเราแบบว่าทำแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เยอะเกินไปทุกคนนะทำแบบว่าเราแค่พักอยู่อาศัยได้ไม่จำเป็นต้องผมไม่ทำแบบว่า เอ่อล้ำหรือว่าบุกรุกจนเกินไปโดยที่มาถางป่าหรือว่าทำให้พวกต้นไม้ต่างๆเสียหายเราไม่ทำอย่างนั้นนะ
นี่ไม่ทำอะไรเลยมันเป็นที่โล่งอยู่แล้ว
ใช่เป็นที่ที่โล่งแล้วคือเกิดจากไฟป่าที่มันไหม้ทุกคนแล้วผมก็ทำการสร้างเอาไม้เพิ่มเติมมาเป็นหลังคงหลังคาแค่นั้นเองทุกคนนะ เรือมา วางเลยครับผม เรื่องนี้มันสดไปหรือเปล่าเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน ตัวเตานี่ใช้ดีมากนะไอ้ตรงเตาหลุมเนี่ย
จุดไฟง่ายนะ
บังลมได้ไฟง่ายเออ
ไฟอยู่นานด้วย
แจ้งพี่ เอฟ ซี ก่อนว่าเราจะไม่ได้เข้ามาที่นี่วันสองวัน เพราะว่า เรา จะเดินทางไป บ้านน้องต้นมันเออต้นไม้ใช่ไหม
ใช่ทุกคนเดี๋ยวอีก ออนวันอาทิตย์เลย เดี๋ยววันอาทิตย์ทุกคนเราเดินทางไปบ้านต้นไม้ลองแผนแล้วคือลงตัวแล้วแล้วก็ เราทำกรรมทำสัญญาที่จะช่วยตัวประหลาดด้วยทุกคนนะ ตอนนี้มันโกรธเรามากหนักมากที่เรา ไม่ทำตามคำพูดที่ให้กับมันไว้ทุกคน เดี๋ยว อีกวันวันสองวันข้างหน้าเดินทางแล้วทุกคน เราต้องเตรียมของให้พร้อมแล้วก็ ต้องเอาชีวิตรอดกลับมาให้ได้พี่เพราะว่า สิ่งที่เราจะไปนั้นเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วย
เราต้องขอของดีของดีลุงเลี้ยงผีอยู่นะ
ที่สิ่งที่เราต้องเจอเออ ใช่รู้ปลุกเสกให้ เราอยากไปช่วย พ่อต้นไม้ด้วยพ่อเลี้ยงอ่ะที่ตอนนี้ยังทรมานอยู่กับการที่โดนเล่นของใส่
เขาใช้ชีวิตได้แต่ว่ามันมันเคยว่าอะไรอ่ะ
ไม่สบายตัว
มัน
ไม่ดีเหมือนตอนแรกอ่ะ
ไม่เหมือนแบบ เป็นตัวเองเท่าไหร่อ่ะมันทรมาน
แล้วก็ ที่สำคัญคือเราต้องจัดการไอ้หมอผีเพราะว่ามันก็เล่นงานลุงเรื่องผีเราเหมือนกันทุกคนนะ หวังว่าเราจัดการไปทุกอย่างจะดีขึ้นนะเลยนะ
อืม
มาดูพอแล้วไม่ต้องใส่แล้ว มาดู เป็นไงบ้างอยู่ถ้ำสบายดีเปล่า มาดูคิดถึงครอบครัวเปล่าคิดถึงซาดาซาบีเปล่า คิดถึงใช่ไหม
คิดถึง
อย่างที่บอกคนไม่มีจะลืมอะไรง่ายๆเนาะเพราะเป็นลูกเมียตัวเองเลยนะ ก็คงลืมไม่ง่ายไม่ไม่ได้ง่ายหรอก มาดูนี่เป็นไงบ้าง นี่ ดีป่ะ
นี่
ชอบป่ะตรงนี้โตนี่ชอบป่ะ
ชอบ
ชอบชอบ เดี๋ยว ต่อไฟติดละ ต่อไปจะให้บาลูช่วยนี่บาลูนี่รู้จักนี้ป่ะ รู้จักป่ะ อันนี้คือ
ไม่รู้จัก
จอบ
จะ
จออบจอบ
จะ
ทำอย่างนี้คุณอย่างนี้นี่มานี่มานี่คุณมานี่ดูตัวอย่าง นี่อันนี้คือลงลงดินทำอย่างนี้ มานี่มานี่ อันนี้อันนี้เอาอยู่อย่างนี้เอออย่าบังกล้อง อย่างนี้อ้าวนี่อันนี้คุยอย่างนี้เจ๊ป่ะนี่ นี่คุยอย่างนี้เจ๊ป่ะ อันนี้ปลูกผักอันนี้ผักอยู่นี่เอ้ยต้องแช่น้ำก่อนเลยต้องแช่น้ำก่อนไหมเหรอห้านาทีสิบนาที
ได้ค่ะไปแช่ค่ะ
อ่ะมาดู นี่
ตักน้ำตักน้ำ
อันนี้คือผักบุ้งเอาผมไม่รู้จักผักบุ้งหรอกกูว่า แต่ว่าก็จะเห็นตอนที่อะไรนี่เป็นผักผัก อืมตอนนี้นี่จะทำให้ดู คนจะเอาพารูไปพาไปแช่น้ำกับเมล็ดผัก เดี๋ยวเราจะแช่ขันนะ อ่ะถือก่อนผมถือกล้องก่อนไปเดี๋ยวไปที่ห้วย ไปทุกคนไป ให้บาลูเอาผักแช่น้ำสัก ห้าถึงสิบนาทีเพื่อให้ผักมันได้เมล็ดผักมันได้โดนน้ำเพื่อความชุ่มชื้นนะ บาลูอ่ะลงไปที่ห้วยเลย ลองลื้อนะ ลาซูไม่มาเพราะลาซูติดเพื่อนที่ทำแบบติดเล่นกันมากทุกคนไม่ค่อยจะช่วยพ่อเท่าไหร่นะ ต้องผมต้องจัดการบาลูนะสั่งสอนหน่อย อ่าบาลู แกะออกมาแกะแกะมันเปล่า อ่าแกะออกมา อ่าแกะแล้วก็ใส่น้ำก่อนใส่น้ำไม่ขันก่อนใส่น้ำก่อน อ่ะ อ่าใส่น้ำแล้วก็ ใส่ครึ่งหนึ่งพอครึ่งหนึ่งน้ำครึ่งเดียวพอ อ๋อแล้วใส่ผักลงไว้แช่ไว้ เออใส่เทลงไปเลยเทเท เทเออเทลงไปเลย นั่นแหละเทหมดเลยหมดเลย เออพอพอแช่ไว้ก่อน เอาให้หมดนะหมดยัง หมดแล้วขยะอย่าไปเผาไปเผากองไฟ อ่าดูดูเก็บไว้ก่อน ถ้าเป็นเม็ดไหนที่มันลอยแปลว่ามันไม่ใช้ไม่ได้ทุกคนนะ แปลว่าเป็นเม็ดที่มันเสียแล้วพี่ถ้าดูจากการ ถ้าผมรู้มานะ นี่จะมีเม็ดที่ลอยด้วยใช่ปะ เม็ดที่ลอยคือเม็ดที่เมล็ดผักที่มันไม่สมบูรณ์ที่มันเสียพี่ข้างในมันโล่งมันมันกลวงนะทุกคนอย่างเงี้ยมันลอยใช่ปะ เนี่ยมารู้อย่างเงี้ยมันเสียใช่ปะที่มันลอยๆเนี่ยมันเสีย มันจมจมมันใช้ได้ใช่ปะ ไปไปเก็บไว้ข้างบนกันมารู้ปะ ไปมารู้ มา รถมา ตัวนี้เล็ก ไฟก็ติดละเนี่ยยุงไม่มีสักแอะเลย พี่ๆครับเดี๋ยวผมจะแบ่งเมล็ดผักบุ้งปลูกไว้ที่นี่ด้วยแล้วก็ จะไปปลูกที่บ้านผมด้วยทุกคนนะเห็นพี่ เอฟ ซี บอกว่าให้น้องต้นไม้ปลูกไว้กินที่ไร่ด้วยทุกคนให้ตาให้ยายกินด้วยทุกคนนะนี่ เยอะมากพี่ถ้าปลูกที่หมดคงไม่ไหวพี่เพราะว่าถ้าขึ้นจริงๆเรากินกันไม่ทันแน่ๆทุกคนมาลูกนี่ไปไว้นี่ก่อนมานี่มาลูกไว้นี่ก่อน นะ
ประมาณนี้เอาเก็บไว้ก่อนสักห้านาทีสิบนาทีแช่ไว้ก่อน นี่ดูง่ายมากถ้ามันได้ไหนที่มันลอยหรือว่ามันเสียทุกคนใช่ปะ ถ้ามันจมเราใช้ได้นะพี่นะ
นั่นคุณรู้อ่าคุณลองรอเลยว่า
อ
เดี๋ยวเล็กจะพรวนดินพรวนร่องจะเอาประมาณไหนเล็ก จะมีช่องว่างหนึ่งช่องคือตรงเนี้ย
สุดท้ายไม่มีอะไรเลย
ตรงนี้หนึ่งช่องที่ว่างอยู่ เออฝั่งนี้ก็ว่าง
มาดูมาดู
มาดู มาดูมาดูเล็กทำดินให้ดูร่องผักร่องผักคนป่าผมว่าทำเป็นปะ
ก็ลองดู
ไม่ไม่ถึงเขาเคยทำทำไหม
อันนี้ไม่เคยเราปลูกผักอย่างเงี้ย
เฮ้ยกล้วยไม้ตก กูต้องหาที่อยู่ของต้นกล้วยไม้อันนี้วะ ปาโลช่วยเล็กทำหน่อยนะ นานๆเล็กจะได้เจอคนป่าทีทุกคน บางทีมาก็ไม่เจอ ประมาณไหนประมาณในขอบรั้วหรือขอบไหน
ไม่รู้ดิ
ให้ปลารัวไม้กวาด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  ไม้กวาดมากวาดนี้ให้หน่อยเล็กหน่อยกวาดใบไม้ให้เล็กหน่อย ไปไม้กวาดไม้กวาด
มากลับมาปะลู มาดูกวางหน่อย
มันฟักทองนะมึง นู่นมาดูนู่น
อ่ะโอเค เอาดูเดี๋ยวผมก่อนให้ เอามาดูเดี๋ยวผมก่อนมาดูรอขุดร่องนะ เดี๋ยวสอนขุดร่องนะ
คือเราอยากให้เขาเรียนรู้นะ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆได้ความรู้ใหม่ๆ ได้ใช้ชีวิตแบบ คนในเมืองอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ต้องให้เขาเปลี่ยนหมดอะแค่ให้เปลี่ยนจากการใช้ชีวิตบางอย่างแค่นั้นเอง วันนี้เราก็ชิวๆมาปลูกผักแล้วก็จะทำแก้วน้ำอะไร
ใช่
แก้วน้ำนี้พวกผมแบบ ต้องมีเครื่องดื่มมาดื่มกับบาลูนะ
อืมแล้วเคยก็อยู่
บาลูอยากดื่มอะไร
โค้กเป๊ปซี่อ่ะ
แอลกอฮอล์
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เสี่ยงกับสุขภาพนะทุกคนนะไม่ดื่มดีกว่า ดื่มน้ำแบบพวกที่มี โซดาดีกว่านะผมว่าดีกว่าพวกสุรานะดีกว่าพวกแอลกอฮอล์นะ เดี๋ยววันว่างค่อยซื้อเข้ามาดื่มมานั่งดื่มนั่งกินบนดื่มบนโต๊ะกัน ต้องราดน้ำสักหน่อยก่อนมาหรือว่าไม่ต้องหรอกราดกันที่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาตอนนี้
ทุกคนนะ
ตอนปลุก
หนอนมันก็แสบไปพี่หนอนมันเจาะพวก ใบฟักทองใช่ไหม มันก็มีทุกคนตามธรรมชาติมีแล้วแต่เราเราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับผัก ที่เราปลูกนะ
นี่เขาเรียกว่าออร์แกนิก
อืมนี่คือเราไม่ใช้สารเคมีเลยทำไมล้มแล้ว
มาประมาณไหน
เราไม่ใช้สารเคมี
มาดูมาดูมาผมคนทำให้ดูก่อน
ไม่ต้องกว้างมากนะคือเอาสักร่องสองร่องพอ
อันนี้ป่ะ
ก็ได้นะ
นะมันจะแบบเป็นแนวกว้างไปเลย
เออสั้นๆสั้นๆพอ
อืม
คือเราจะให้แบบมันสวยๆไม่ต้องไปเป็นรกเกินไปอ่ะ มาดูดูดูนี่ดูดูเล็กทำ โอเคพี่เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องยาวๆเลยทุกคนก็ดูการทำแปลงเกษตรกับคนป่าไปดีกว่านะทุกคนนะไป มาดู ทำไมมาดูมาดูดูเศร้าๆอย่างนั้นไม่พูดไม่จามากมายเลย
เบื่ออะไรหรือเปล่า
ทะเลาะลาซูเหรอ ฮะ มาดูทะเลาะกับลาซูหรือเปล่า
ตอนนี้
เขาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเลยพี่
สามน้องพอนะ
เออทำน้องพอ
สามน้องกินหมดแล้ว
ทำน้องพอเลยเพราะว่ามาเล่นเราก็เอาแค่ ไม่อยากให้มันเยอะกันไปเดี๋ยวเราปัญหาคืออะไรรู้ป่ะ ถ้าขึ้นมาเราเสียดายให้มันกินไม่หมดเลย
เก็บไปบ้านก็เดี๋ยวที่บ้านก็ปลูกเหมือนกัน
เพราะว่า คนป่ากว่าจะเด็ดแล้วก็กลับไปถึงถ้ำก็พอดีเลยเหี่ยวหมด บาลูลาซูเป็นเป็นเป็นอะไรกับบาลูหรือเปล่าแบบว่าทะเลาะกันหรือเปล่าทำไมบาลูไม่ค่อยไม่พูดไม่พูดไม่จาเลย ทะเลาะกันแน่เลยกูว่า
อืม อ่า อ่ะโอเคจัดไป อ่ะระยะนี้พอดีนะนี่ระยะนี้ อ่าเนี่ยเดี๋ยวนะ อืม อ่า เอออะไรอะไรอะไรวนขึ้นมาตั้งไปฝั่งหนึ่งก่อน
ดีนะแล้วให้เขามีส่วนร่วมแล้วก็รู้สึกมีความสุขอะ ได้ร่วมกันทำ
อ่ามาเท่ากันนะบาลู เดี๋ยวเอามาสวยๆอ่า อ่าพอแล้วก็โค้งเลย
ง่ายปะใครใช้จอบเป็นหรือว่ามันง่ายขึ้นเยอะนะ
อืม พอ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 ไม่ต้องกว้างเกิน
สามน้องก็เหลือเฟือแล้ว
เราจะไม่ปลูกเยอะจนแบบว่ากินไม่หมดแล้วเสียของเปล่า
ใช่พอดีแหละทำน้องเสร็จเมล็ดผักก็แช่น้ำอิ่มตัวพอดี ตั้งแต่เรามาสร้างนี่ของไม่เคยหายนะสร้างกระต๊อบเนี่ยไม่เคยมีของหายไม่มีใครมีใครเข้ามาเลย
งั้นแหละบาลูเดี๋ยวแล้วตรงกลางอะตรงกลางตัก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 ให้มันฟูนะเออ เออ ครั้งแรกก็สวยละ เออ
ถ้าดูเขาเขาเรียนรู้ไวมากก็ดูมึงปุ๊บสามารถถอดแบบมาได้เลยอ่ะ
ก็เหมือนเราแหละเขาแค่ไม่รู้ภาษาเหมือนเรา
อืม
ต่อไปก็เป็น อันนี้หน่อยนะแต่ไม่เป็นไร เออโอเคมาดู
พอเริ่มกว้างเรื่อยแล้วพอละ พวนดินพอ
มีแกให้
โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่ม เตรียมตัวเอาเมล็ดมาวางย้ายบรรลุช่วยปลูกด้วยทุกคนนะเพื่อเป็นสิริมงคลนะ
เจ้าของ
บรรลุพร้อมยัง ไปเอาไปเอาเมล็ดเลยบรรลุ
รู้เอาเมล็ดผักมา
ทุกคนนะก็คือเขาตั้งใจที่จะช่วยเราเหมือนกันนะเขาไม่นิ่งดูดายนะแบบให้เราทำเขาก็ช่วยทำนะ แต่บางอย่างเขาอาจจะกลัวมันยังไม่กล้าทำก็มีเพราะว่าเขากลัวจะผิดพลาดไปกลัวเราจะว่าก็ก็ก็มีนะ
เดี๋ยวจะเอาน้ำมันน้ำมันลดอีก มาบาดู เอามา จุ่มเลย นี่เลย
ต้องลึกมากนะ
เนี่ยจ่ออย่างงี้ปุ๊บแล้วก็หยอดมาเดี๋ยวทำให้ดู
อ่ามาดูว่าช่วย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 เล็ก
ดูนะ ดูจับมาก่อน ดูมันก็สัก
สองเมตรพอ
สองสามเมตรก็ได้กันตายนี่ อ่าสองสามเมตรก็ได้อ่ะนี่ปึ๊กปึ๊กปึ๊กนะแล้วก็ปา
ไม่ต้องไม่ต้องใกล้กันมากนะมันแย่งสารอาหารกัน
อืม ปึ๊บแล้วก็อย่างนี้ แล้วสามสามหลุมได้อยู่นะแล้วก็อย่างนี้ปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ หลุมมันสามเมตรใช่ป่ะแล้วอย่างนี้ อ่า
ดูเข้าใจเปล่า
หนึ่งสองสามเนี่ย อ่าบาลู ไป
ว่าเขามีปัญหาลาซูแน่เขาไม่ค่อยยิ้มแย้มแจ่มใสเท่าไหร่
บนร่องผมอ่ะ
เราดูรู้เลยรู้เลยเป็นไง
อืม กะระยะเอา
มาเดี๋ยวผมกูช่วยปลูกกันทุกคนตั้ง ตั้งกล้องยาวๆเลยทุกคนช่วยเล็กปลูกอยู่นะ
อืมแล้วลองสาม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 หลุมสามหลุม แถวละสามหลุม
มันเล็กกว่านะ รดน้ำนะ
อืม อืมเรียบร้อยบาลู บาลูนี่เราไปแข่งต่อไปเลย งูจะออกมาเป็นยังไงนะ รอลุ้นกันนี่ก็ได้ไม่สามหลุม
โอ้ยผักเยอะมากเลยเนี่ย
หวังว่าคงไม่มีพวกอะไรวะตัวที่กินพวกเมล็ดนะ
มด
ไก่ป่าว่ามาเขี่ย
นกอะ
ปล่อยนี่นะไม่มี
ไงมาดูชอบป่ะ
อืมชอบ
โอเครู้หมดยัง เดี๋ยวยัง
อืม
อ๋อเหลือเยอะเลยเล็ก เหลือเยอะเลยอ่ะ
เพิ่มหนึ่งร่องปะล่ะ ฝั่งนู้นนะ
เหลือดีแหละเยอะมากเลย
อืมนี่ถุงเดียววะเนี่ยใช่ป่ะ
อืมตรงเดียวโคตรเยอะเลย
เดี๋ยวแม่จะปลูกปลูกไว้หมดเสร็จได้ของนะ
อืม
โอเค
แต่ถ้าใช้ให้คนดูไปปลูกทำอะไร
ใช่ไงใช้ปุ๋ยที่ทำได้
อืม อ่ะรู้ต่อไปเราลดลดน้ำกัน
อืมเอาน้ำมันลด
ทุกคนมารู้ก็เดินไปที่ห้วยนะเพื่อตักน้ำมาลดน้ำต้นผักบุ้งที่เพิ่งปลูกไปเมื่อสักครู่นี่เองนะ แล้วก็กำลังเตรียมตัวไปหาตัดอ่าไม้ไผ่
ไม่ต้องนี่มีแล้วมีแล้ว
มีเหรอมีเหรอเอาไปเอาไม่ต้องไปตัดไกลนะ
อืม ใช่เอาเอาให้ดู
มีว่าตักมามีหม้อกับ ขันเมื่อกี้นะซึ่งบาลูผมเคยให้โบรดน้ำอาจจะไปเก็บไว้ที่ถ้ำหรือเปล่าไม่เอามาหรือเปล่าเพราะกลัวหายหรือเปล่าทุกคน อืม แต่กำลังเตรียมเพื่อทำกระบอกน้ำไว้ดื่มไปที่นี่รับถาวรนะแต่ว่าต้องทำให้มั่นคงให้ถือว่าใช้ได้เลย
ใช่
บาลูมายังเอ่ย
เดี๋ยวให้ไปดูดูด้วย
อืม
นอนแล้วสะอาดนะ เพื่อแบบมีอากาศเมื่อกี้แบบว่า พวก น้ำเป๊ปซี่น้ำชา
อืมชาดื่มได้บาลูนี่รถเลย ทำแบบผมทำเมื่อวานนะบาลูทำเนี่ย ตักขึ้นมาใส่มือทีละอัน อ่าบาลูโชว์
เหมือนว่าน้ำไข่น้ำไข่นะ
อืม นี่นั่นแหละ ไม่ต้องเยอะเกินนะแต่มันเสีย โอเค เก่งมากบาลู ข้อดีของดินในป่าอย่างเงี้ยคือมันมีความชุ่มชื้นนะรดน้ำไม่ต้องเยอะมากเท่าไหร่หรอกมันก็เก็บความชื้นได้นานแล้วก็ ดินเก่าที่เราขุดไปมันก็มีความชื้นอยู่ไม่ได้แห้งเป็นน้ำอ่าแถวบ้านนะดินแถวบ้านนะทุกคน นั่นแหละ ดีมากบาลู เนี่ยรดน้ำมันเยอะทุกคนทั้งวันก็ไม่ก็แทบจะไม่แห้งนะ ทุกคนดูดิเมื่อวานผมมารดน้ำต้นไม้ทุฟักทองกับต้นข้าวโพดใช่ไหมยังมีความ
ยังเปียกเลย
ยังมีความชื้นความเปียกอยู่ทุกคนดูจากสีก็รู้นะ มันเก็บความชื้นได้นานมากพี่ เพราะฉะนั้นในป่ามันประหยัดเรื่องน้ำได้เยอะเลยทุกคนถ้าปลูกพืชในป่านะ แล้วของเราคือข้อดีอยู่ใกล้ลำธารเลยกันอยู่ใกล้ห้วยนะ
ใช่
เราสามารถหาน้ำได้ง่ายถึงจะ ต้องใช้น้ำก็สามารถตักน้ำในห้วยมาใช้งานได้เลย
เนี่ยฝนตกนะสบาย
โอเค สบายยังมาดู โอเคมาดูไปเก็บของแล้ว มาดูกันว่าจะทำอะไรกันต่อทุกคนไป
ทุกคนก็ได้ละใบแรก
นี่เป็นอะไรครับ
แก้วดื่มน้ำ
ซึ่งเราทำแบบวิธีธรรมชาติง่ายๆนะมา
แก้วน้ำดื่ม ใช่
อันนี้คือใช้ไงบอกไงไหนบอกดิ
ก็ล้างให้สะอาดก่อนนะอันดับแรก
ข้างในมีคุกคลุยใช่ไหม
ใช่คือเต็มเลยล้างให้สะอาดแล้วก็จะ
คุกคลุยกันเยอะ
ทำตรงนี้ให้มันแบบว่าสะอาดเรียบร้อย
มันมนมันมนมาให้มัน
มนกลมๆใช่แล้วก็จะทำให้สะอาดปุ๊บทีนี้เราจะ
มีเหลี่ยมคมนะ จริงๆแค่มีกระดาษทรายจะเหมาะมากเลย ไม่เป็นไร
เอ โป๊ะ
ไปทุกคนเสร็จแล้วหนึ่งใบเดี๋ยวเราจะเริ่มทำรีบทำให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยว่าคิดตอนจบนะเรามานั่งดื่มน้ำกันสามคนมา
พอ ใช่